ครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ FC ครับ ยามแลงๆ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาครับ มาเบิ่งนาครับ มาเบิ่งเถียงนาโมเดลครับ ของเชนจังสายจ๊วดกับแม่ออกค้ำครับ เพิ่นเฮ็ดไว้นี่ เฮาก็มาเบิ่งครับ เฮ็ดไว้แบบงามเลยพี่น้อง ใครมาเที่ยวนะครับ จังหวัดอุบลแวะมาได้นะครับ อยู่ข้างนาผมเองครับนี่ ก็มาเบิ่งกันได้ครับ เถียงนาโมเดลของเชนจังครับ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ยามแลงๆ ครับ โอ้ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง มาเบิ่งครับว่าเถียงนาโมเดลของเชนจังครับ ที่เพิ่นถ่ายลงช่อง ทางช่องยูทูบแม่ออกค้ำกับเชนจังสายจ๊วดนะครับ เอามาเบิ่งเลยว่าเถียงนาโมเดลเรา ที่ว่าเราใส่งบประมาณครับ นี่ 2,500 ครับ มื้อนี้ผมก็พามาค่ำๆ ในจังหน่อยครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ทางนี้เราก็ปลูกหัวสิงไคครับ นี่ทางเข้าออกนะครับ ทางฝั่งพุ้นก็เป็นสวนมะลิผมนะครับ ข้างหน้าครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปเบิ่งครับ แล้วปลูกหลายแนวครับ ถ้าแต่เฮ็ดได้อาทิตย์ก็กว่าครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ตัวนี้เราก็ปลูกหัวสิงไคครับพี่น้อง เป็นแถวนะครับ ทางเทิงก็ปรับเป็นไฮ่นาครับ ลึกในจังหน่อยครับพี่น้อง ถ้าว่าสิเอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ โครงการพระราชดำริของในหลวงนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ทางนี้เราก็นั่นครับ เอารถไถมาปรับนะครับ นี่เราเริ่มย้ายปลูกพืชที่กินได้คู่อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวสิงไคครับ นี่ครับ นี่บักฮุ่งเราก็งามนะครับพี่น้อง ติดแล้วครับนี่ เราปลูกบักฮุ่งครับ ฮุ่งหลายอยู่ครับพี่น้อง ปลูกฮุ่งไปแถวไปเลยครับพี่น้อง พุ้น เบิ่งครับ FC เบิ่ง ตัวนี้เราก็ปลูกผักขาครับพี่น้อง ผักขาหรือชะอมครับ นี่ เราเริ่มปลูกครับเนี่ย ทางฝั่งทางพี้ก็ปลูกนี่ครับ หลายกกครับ อันนี้จะเป็นอันนี้ครับ กกบักหูดครับพี่น้อง นี่ครับ มีหัวสิงไค มีบักหูด มีบักฮุ่งครับพี่น้อง บักนาวเราก็มีครับ อันนี้เป็นไม้ผลนะครับ บักม่วงครับพี่น้อง นี่ครับ ทางนั้นก็บักสีดาครับ บักเขียบ นี่เราก็ปลูกไว้ครับ ย้ายปลูกไว้นะครับพี่น้อง ครับ ทางโซนนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ที่เราว่าน้ำออกบ่อนะครับพี่น้อง ครับ เราสิเฮ็ดไว้แบบว่า FC มาครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเลินครับพี่น้อง เลินตากอากาศครับพี่น้อง ถมขึ้นไว้ครับ เห็นเราว่า เห็นเชนจังว่า ปีหน้าครับได้ผลครับพี่น้อง ผลผลิตออกแน่ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ เลี้ยงทุกอย่างครับพี่น้อง ปลูกพืชผัก นี่ครับ หลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้บักนาวครับพี่น้อง นี่ หลายอย่างหลายแนวครับ ครับ เราก็เริ่มลงไว้หลายอย่างหลายแนวเลยครับ นี่โซนนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ นี่ครับ ของสวนของเชนจังสายจ๊วดนะครับ เราก็เริ่มปลูกดอกไม้ครับพี่น้อง ดอกเฟื่องฟ้าครับ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง ทางโซนนี้ก็สิเป็นโซนดอกไม้ครับ ตัวนี้ผมคาดว่าเราถมดินไว้นี่เพื่อไว้กางเต็นท์ครับ ตากกินลมชมวิวบรรยากาศยามหนาวๆครับ นี่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ รีสอร์ทเราครับ หม่องพักผ่อนครับ หม่องนอนเว็นครับ กินเหล้ากินเบียร์นะครับพี่น้อง เฮ็ดแบบดีครับพี่น้อง เพราะว่าใส่งบ 2,500 ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิ โอ้ ตัวนี้เฮ็ดไปครับ หม่องนั่งยืนฮิมสาครับพี่น้อง ตัวนี้เราก็นี่ครับ น้ำออกบ่อครับพี่น้อง เบิ่งครับ ยามแลงครับพี่น้อง จกสาน้ำขึ้นมาเองครับพี่น้อง เป็นน้ำใสๆเลยครับพี่น้อง เห็นแล้วว่ากินได้ครับพี่น้อง น้ำออกบ่อหรือภาคอีสานเอิ้นน้ำ มันน้ำบาดาล น้ำอันนี้ครับ ซึมออกจากดินครับพี่น้อง ใสครับ เย็นครับ โอ้ เรามาลงผักมาแล้วตัวนี้ นี่ครับ เราก็เริ่มปลูกลงแปลงผักนะครับ อันนี้ ทางด้านนี้ โซนนี้ ครับ พยายามแลงๆครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็พามาเบิ่งครับ แนวเศรษฐกิจพอเพียงครับ ทุ่งนาเชนจังสายจ๊วดครับ นี่ครับ เราก็เฮ็ดงามอยู่ครับปลูกคู่ยางครับที่กินได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นต้นแบบนะครับ ต้นแบบของบ้านหนองแสงใหญ่นะครับพี่น้อง ต่อไปก็ มันจะมีสังสรรค์อยู่นี่ครับพี่น้องหมองนี่ก็สิมองเป็นหมองกลางเต็นท์ครับพี่น้อง มันก็เลี้ยงกบเลี้ยงปลาครับ สำหรับโซนนี้ก็ ทางเถียงนานะครับนี่ เถียงนาโมเดลของเซียนจังนะครับ พ่อเฒ่าเราปลูกอันนี้ไว้ครับ ปลูกแตงครับ นี่ครับโอ้งามครับ แบบบ่ได้หดน้ำครับพี่น้องเฟื่องถมเอา นี่ครับ เป็นหมากเริ่มเป็นหมากแล้วครับพี่น้อง คุณนะโอ้แบบงามครับพี่น้อง อีกประมาณ2 อาทิตย์ก็สิได้เก็บแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหลายเติบอยู่ครับ อ่างเชียงนาโมเดลของเส้นจังนะครับ พอเราก็ได้ปลูกแตงไว้นะครับ ครับโอ้ทางฝั่งพุ่นก็จะเป็นอันนั้นครับ บักโม่ครับพี่น้อง ครับ สวนตัวนี้ครับที่ผมเฮ็ดคลิปหนึ่งครับที่ว่ามาลักกินบักโม่ครับ นี่ครับแล้วก็ปลูกไว้ ปีนี้อาจจะได้มาเฮ็ดคลิปคือเก่าครับพี่น้องลักกินบักโม่คือเก่าครับ ครับมาปลูกไว้นี่แบบงามครับพี่น้อง นี่ครับ1 เดือนนะครับพี่น้อง เบิ่งครับโอ้ย เบิ่งครับ FC เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ อยู่ไฮอยู่หน้าครับเป็นมีความสุขกับยามแรงครับ ก็สวัสดี FC ด้วยยามแรงครับ ครับ นี่ครับทางเทิงก็จะเป็นอัน เถียงนาโมเดลนะครับ ทางเทิงนี่ก็จะเป็นสวนของผมนะครับ ผมก็เริ่มเฮ็ดแล้วครับ เป็นไร่นาครับพี่น้องเฮาบำรุงดินด้วยอันนี้ครับแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงครับบำรุงดินครับนี่ก็ได้หว่านในถั่วเขียวครับลงไปครับพี่น้อง นี่ครับ ถั่วเขียวบำรุงดินครับได้เดือนนึงครับพี่น้อง เริ่มเกิดแล้วครับงามอยู่ ส่วนทั้งนี้ก็เป็นปอเทืองครับ ครับพี่น้อง ปอเทืองครับกำลังเกิดงามคือกัน แต่ว่าทั้งโซนนี้ จงไว้นี่ผมจะจกซ้ายครับ เฮ็ดสานี่ทั้งเทิงนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของสวนผมนะครับตรงข้ามกับหน้าซีนจังสายจ๊วดนะครับฟังนะพุ่น อันนี้ ทั้งนี้ก็โซนนี้ผมก็จกช้าไปแล้วนะครับแต่ว่า มาอัปเดตครับเบิ้ง ครับ ปล่อยปลาครับพี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยปลาครับ นี่สาตัวนี้ครับที่เส้นจังสายจ๊วดมา นี่ครับ ปลาไหลอยู่แล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เลี้ยงไว้ครับแต่ว่าปีนี้ว่าสิจกสาอีกเลย บ่เขาบ่คันเฮ็ดครับพี่น้อง ครับ ปลาครับ ก็พอได้กินได้อยากอยู่ครับปลา ทางโซนนี้ก็จะเป็นสวนมะลินะครับ สวนมะลิของผมเองนะครับ ทำไมทุกคนถามว่าชื่อช่องผมทำไมตั้งชื่อเปิ้ลมะลิสดสายจ๊วดนะครับ เพราะว่าผมประกอบอาชีพนะครับ ขายมะลิแก้บนอยู่ที่วัดหลวงพ่อทันใจนะครับ ที่เชียงใหม่อำเภอหางดงนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็บ่มีดอกครับพี่น้อง แต่ว่าก็งามอยู่ครับ อากาศหนาวครับช่วงนี้อุบล สวนนี่ผมก็ปลูกได้ประมาณ เข้าปีที่ 2 ครับพี่น้อง นี่ครับ งามอยู่ครับ สวนมะลินะครับ แล้วก็ทั้งลุ่มก็สิเป็นสระเลี้ยงปลานะครับ ก็สิเฮ็ดตามแนวพระราชดำริคือกันครับ ปลูกบักพริกบักพายครับพี่น้อง นี่ครับทั้งเทิง อันนี้เป็นสวนของผมเองนะครับ ครับ ครับ โซนนี้ก็สิเป็น ครับ ที่นาผมครับ นี่ครับพี่น้อง สายอีสานครับ ทั้งเทิงก็ปลูกถั่วเขียวไว้ครับ ฮอดไปฮอดทั้งลุ่มพุ้นครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อให้ผมทำคลิปดีๆ สำหรับคลิปนี้เฮาก็พามาเบิ่งอันนั้นครับ พามาเบิ่งสวน พามาเบิ่งนาครับพี่น้อง ก็พามาเบิ่งอันเถียงนาเชนจังสายจ๊วดนะครับ ที่เราอันเฮ็ดไว้พักผ่อนครับพี่น้อง หม่องพักผ่อน หม่องกินเหล้ากินเบียร์ หม่องนอนเว็นครับพี่น้อง ครับ ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ พู้นนะครับ แสงอาจจะย้อนเนี่ย อาจจะบ่เห็นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง